โสดาบันรู้จักอินทรีย์หก ภิกขุทั้งหลาย อินทรีย์หกอย่างเหล่านี้มีอยู่ หกอย่างอะไรเล่า หกอย่างคือ จักขุนทรีย์ โสตินทรีย์ คานินทรีย์ ชิวหินทรีย์ กายินทรีย์ มนินทรีย์ ภิกขุทั้งหลาย เมื่อใดแล อริยสาวก มารู้จักความก่อขึ้นแห่งอินทรีย์ทั้งหกเหล่านี้ รู้จักความตั้งอยู่ไม่ได้แห่งอินทรีย์ทั้งหกเหล่านี้ รู้จักรสอร่อยของอินทรีย์ทั้งหกเหล่านี้ รู้จักโทษอันร้ายกาจของอินทรีย์ทั้งหกเหล่านี้ รู้จักอุบายที่ไปให้พ้นอินทรีย์ทั้งหกเหล่านี้ตามที่ถูกที่จริง ภิกขุทั้งหลาย เมื่อนั้นแหละ อริยสาวกนั้นเราเรียกว่า เป็นโสดาบัน ผู้มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เที่ยงแท้ต่อนิพพาน จักตรัสรู้ธรรมได้ในกาลเบื้องหน้า